โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธปูชามหาเตชะวันโต ธัมมปูชามหาปัญโย สังฆปูชามหาโภควะโห อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิบรมสารีลิกธาตุโย อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส ติโลกนาทังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวากมามิหัง ต่อไปขอเชิญทุกท่านกล่าวตามข้าพเจ้า โอมนะโมเม
โอรามโมเม
อิสวรัง
อิสวลัง
นารายัง
นาลายัง
พรหมเมธพรหมัง
พรหมเมธพรหมัง
ท้าวสหัมบดีพรหม
ท้าวสหังบรีพรหม
ท้าวมหาพรหมชินะปัญจละ
ท้าวมหาพงศ์พนะปัญจิระ
สมเด็จท้าวอมรินเทวานัง
สมเด็จท้าวอมรินทร์เทวานัง
พิคเนสาวัง
พิคเนสาวัง
พระฤาษีมุนีสาวัง
พระมุสีมุนีสาวัง
อาจาริยะ
อาจาริยะ
เทวพระธรณี
เทวพระทิหรณี
จตุโลกปาลานัง
จตุโลปกาลานัง
คงคานัง
คงคานัง
อาคันตุกะ
อาคันตุกะ
สาธุกัง
สาธุกัง
พระหลักเมือง
พระหลักเมือง
พระเสื้อเมือง
พระเสื่องเมือง
พระทรงเมือง
พระสวงเมือง
พระมิ่งเมือง
พระมิ่งเมือง
เทวานัง
เทวานัง
มุนีวรวจนัง
มุนีวรรัตนัง
พระภูมิเทวานัง
พระภูมิเทวานัง
ทูปะทีปะ
ภูปะชีปะ
จะปุผัง
ชาภูผัง
สการะวันทนัง
สกาลวันทนัง
สูปะพยัญชนะ
สุปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทะกังวรัง
อุทกังวลัง
อาคัจฉันตุ
อาคาคันตุ
ปริภุญชันตุ
อาภิพุนสันตุ
สัพพทา
สัพพคา
หิตายะ
หิตายะ
สันติเทวา
สันติเทวา
มหิทธิกา
มหิทธิกา
เตปิตุมเห
เตปิตุมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโรคะเยนะ
อาโยคะเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิการิยะ
สิทธิการิยะ
ตถาคโต
ตถาคโต
สิทธิเตโช
สิทธิเตโช
ชโยนิจจัง
ชโยนิจจัง
เศรษฐีโภคัง
เศรษฐีโภคัง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ